softaon channel สวัสดีครับ อย่าลืมกด like กด แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ หลังจากที่เสี่ยหมีอยู่เกาะแมวมาเป็นเวลานานแสนนานนะฮะ เพราะว่าที่ไม่ได้ทำคลิปเนี่ย เพราะว่าเสี่ยหมีไม่มีศัตรูมากวนใจเลยฮะ <laughs> โอ้แถไปเรื่อยนะเนี่ย <laughs> เสี่ยหมีพยายามที่จะสร้างอาชีพให้พวกแมวเหล่านี้ฮะ เนื่องจากดูสถานการณ์แล้วเนี่ยจำนวนแมวเยอะขึ้น สวนทางกับทรัพยากรฮะที่มีน้อยลงทุกวันทุกวันทำให้เกาะแห่งนี้เนี่ยจะไม่มีหนูให้กินแล้วฮะ และพวกมันเนี่ยก็จะอดตายกันเปล่าๆฮะ เสี่ยหมีก็เลยปรึกษาเจ้าฮวกฮะว่าจะทำยังไงกันดีฮะ เฮ้ยฮวก เอาไงดีวะเพื่อน เจ้าแมวพวกนี้วันๆมันไม่ทำอะไรเลย มันผลิตทายาทกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย เฮ้ย บนเกาะมีแมวอยู่เกือบห้าหมื่นตัวแล้วเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยหนูเนี่ยเป็นของหายากไปแล้วนะที่นี่เนี่ย อืม เอาจั่งซี้บ่ล่ะ หาอาชีพให้พวกมันสร้างโรงเรือนเลี้ยงหนูไปเลย ให้พวกมันนี่เลี้ยงเองกินเอง ดีบ่ดีบ่ อืม ไอ้ฮวกเข้าท่าเว้ย พวกมันจะได้ดูแลตัวเองได้เนอะ ข้าจะได้ไม่ต้องห่วงนะ อืม เอางี้เอางี้ เริ่มงานกันเลยดีกว่าวะ แต่ว่ามันแพงเด้เว้ย ขนของมาเฮ็ดโรงเรือนนี่ มันมันไกลอยู่เด้ เฮ้ย เอาน่า มันถึงหนึ่งหมื่นล้านหรือเปล่าวะ ถ้าไม่ถึงเนี่ยก็สร้างได้นะ โอ้ สร้างเด้บอกกับคนรวยนี่ หลังจากนั้นวันเดียวเนี่ยเสี่ยหมีก็ได้จ้างฮอทุกลำบนโลกใบนี้ฮะมาช่วยกันขนของต่างๆครับผม เช่นเหล็กอิฐหินปูนทรายและหนูที่ต้องกว้านซื้อมาจากต่างประเทศครับผม รวมๆแล้วเนี่ยก็ลงทุนไปราวๆ ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวฮะ โอ้โห อะไรจะแพงปานนั้นเนี่ย การขนส่งเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วฮะ เพราะว่าฮอเป็นพันๆลำเนี่ยต่างก็บินกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวครับผม เฮ้ย เอ็งได้ค่าจ้างเท่าไหร่วะเพื่อน โอ้ เสี่ยหมีให้ค่าวันละสามแสนน่ะ สุดยอดไปเลยโอ้ ใช่ใช่ใช่ วันนี้เนี่ยข้าว่าจะทำรอบเพิ่มสักหน่อย วันนี้เนี่ยข้าน่าจะได้สักหนึ่งล้านบาทนะค่าจ้างเนี่ย โอ้ เจ๋งไปเลย เอ็งขยันแบบนี้สู้ๆนะเว้ย เสี่ยหมีเนี่ยจ่ายให้สบายๆอยู่แล้ว ใช้เวลาเพียงสามวันเท่านั้นครับผม โรงเรือนเลี้ยงหนูก็สำเร็จเสร็จสิ้นนะ ด้วยงบลงทุนอันมหาศาล ห้าพัน ล้านบาทเลยทีเดียวฮะ ห้าพัน ล้านได้แค่นี้เนี่ยนะ <laughs> เสี่ยหมีภูมิใจมากครับกับโรงเรือนเลี้ยงหนูหลังนี้ฮะ เฮ้ย เป็นไงฮวก โรงเรือนของข้าเนี่ยสามารถเลี้ยงหนูต่ำๆได้ หนึ่งแสนตัวต่อเดือนเลยนะเว้ย <laughs> เฮ้ย นี่บ่หาพันล้าน โอ้ย มาจ้างเฮานี่มา สี่หมื่นเท่านั้นละ นี่เฮ็ดให้ก็ได้นี่ โอ้ เฮ้ย อย่าทำให้ความตั้งใจของเสี่ยสูญเปล่าดีวะฮวก ดูยังไงมันก็คุ้มน่า เฮ้ย เอาเอาเอาคุ้มก็คุ้มวะ เฮ้ย หลังจากนั้นเสี่ยหมีก็ได้แจกจ่ายงานให้พวกแมวต่างๆทำตามหน้าที่ของตัวเองฮะ เช่นให้อาหารหนู เลี้ยงหนู ปิดเปิดไฟตามเวลารวมถึงรักษาความปลอดภัยที่โรงเรือนแห่งนี้ด้วยฮะ ป้องกันพวกงูหรือสัตว์อื่นๆที่แอบมากินหนูของพวกมันที่เลี้ยงนั่นเองครับผม เฮ้ยพวกเอง ข้าแจกจ่ายหน้าที่ให้พวกเองแล้วนะเว้ย ใครดูแลเรื่องไฟนะ ผมครับเมียว แล้วใครดูแลเรื่องอาหารของหนู ผมครับเมียว แล้วใครดูแลเรื่องความปลอดภัยของโรงเรือนที่นี่ฮะ ผมครับเมียว เออ ดีมากเว้ย พวกเจ้าเนี่ยจะได้รับเงินเดือนเป็นหนูนะ เดือนละ หนึ่งพัน ตัว พวกเองเอาหนูไปแจกจ่ายให้ครอบครัวของพวกเองกินด้วยล่ะ เข้าใจไหม ได้ครับนายเมียว หลังจากที่แมวต่างๆเนี่ยช่วยกันเลี้ยงหนูครับผมเพื่อที่จะให้มีหนูเพียงพอต่อความต้องการของแมวทั้งเกาะ และแล้วพวกมันก็ทำได้ฮะ รอบแรกเนี่ยหนูที่ออกมาจากโรงเรือนล็อตแรกเนี่ยหนึ่งล้านตัวเลยนะฮะ โอ้โห อะไรจะเยอะขนาดนั้นเนี่ย <laughs> เสี่ยหมีก็เลยอาสาที่จะแจกจ่ายหนูให้พวกแมวได้ทานกันทั่วทุกตัวเลยครับผม เอาเฮ้ยใจเย็นใจเย็นต่อแถวต่อแถวแม่เป็นไงเป็นไงโรงเรือนเลี้ยงหนูของข้าเนี่ยทำให้พวกมันเนี่ยอิ่มปากอิ่มท้องกันทั่วหน้าเลยเว้ย ฮ่าฮ่า เอาต่อแถวต่อแถวต่อแถวอย่าแย่งกันเว้ยเอ้ยเออดีดีดีความคิดสุดยอดเลยแบบนี้แต่สร้างโรงเรือนแพงไปแน่เด้อ เฮ้ยอย่าตอกย้ำดิวะมันเลี้ยงหนูได้แจกจ่ายหนูให้แมวทั่วทั้งเกาะเนี่ยมันก็คุ้มแล้วเว้ย วันเวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ครับผมเสี่ยหมีได้กลับไปบ้านของตัวเองแล้วก็เลยปล่อยให้พวกแมวเนี่ยดูแลกันไปเองก่อนฮะพวกมันเนี่ยเลี้ยงหนูมาป้อนให้กับประชากรในเกาะเรื่อยๆแล้วก็เริ่มจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นครับผมเพราะว่าหนูเนี่ยไม่เพียงพอต่อความต้องการของแมวทั้งเกาะนั่นเองก็เลยมีการยื้อแย่งกันเกิดขึ้นฮะ เมียวให้ข้าก่อนสิข้ามารอตั้งแต่ตีห้านะเมียวให้ข้าก่อนให้ข้าก่อนให้ข้าก่อน เฮ้ยข้าข้าขอก่อนได้ไหมอ่ะแลกกับอะไรข้าก็ยอมแลกกับทองคำได้ไหมข้ามีทองคำห้าบาทเลยนะให้เจ้านะ เมียวเฮ้ยทำงี้ได้ไงอ่ะเสี่ยหมีแจกฟรีเอ็งจะเอาของมาแลกแบบนี้ไม่ได้นะเว้ยเมียว ข้าเอาทองที่มีค่ามาแลกกับหนูทำไมข้าจะทำไม่ได้ล่ะเมียว เดี๋ยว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 เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นได้กันทุกตัวนั่นแหละนะไม่ต้องเอาอะไรมาแลกนะเสี่ยหมีเนี่ยให้แจกฟรีเว้ยใจเย็นใจเย็นเมียว แต่ดันมีเจ้าแมวดำหัวใสตัวหนึ่งฮะมันดันคิดแผนการชั่วๆของมันได้นั่นก็คือมันจะแอบไปขโมยหนูของเสี่ยหมีที่โรงเรือนนั่นเองเพื่อที่จะเอามาแลกกับของมีค่าของแมวตัวอื่นๆนะ เมียว <laughs> ข้ามีทางรวยแล้วสิหนูหนึ่งตัวกับทองหนึ่งบาทใครจะไม่เอาล่ะเมียว พวกเจ้าแมวหน้าโง่มันคงไม่รู้หรอกว่าทองมันมีค่าขนาดไหนข้าจะเอาทองไปขายให้พวกมนุษย์แล้วข้าก็จะรวย <laughs> เมียวไปหาทีมงานก่อนดีกว่า เจ้าแมวดำเนี่ยก็ได้ไปหาทีมงานของมันนะที่มีอีกสองตัวแล้วก็อธิบายเรื่องการปล้นครับผมแมวพวกเองเข้าใจนะเราจะปลอมตัวเป็นยามเฝ้าโรงเรือนของเสี่ยหมีพอยามวิกาลเนี่ยเราก็จะแอบขโมยหนูมาขายเลยล่ะเข้าใจไหมล่ะแมว เอ๊แต่ว่าพวกมันจะรู้ไหมว่าพวกเราขโมยอ่ะแมวเฮ้ยเอ็งคิดดิว่ามันจะรู้ได้ยังไงหนูเป็นล้านๆตัวเราขโมยไม่กี่พันตัวหรอกนะพวกมันไม่รู้หรอกแมว และแล้วถ้าพวกมันสงสัยล่ะเวลาเราเอาหนูไปขายอ่ะ เอาเราก็บอกว่าเราจับหนูมาเองจับหนูแถวบ้านแถวนาอะไรก็ว่าไปซิแมว เออใช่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 ฉลาดจริงๆสมแล้วที่เป็นหัวหน้าของข้าเนี่ยแมว ฮ่าฮ่างั้นก็ลงมือกันคืนนี้เลยนะแมวไป ค่ำคืนคืนนี้ฮะเจ้าพวกแมวสามตัวก็ได้เข้าไปที่โรงเรือนของเสี่ยหมีฮะด่านแรกเนี่ยเจอกับแมวที่เฝ้าโรงเรือนเลยฮะพวกมันก็เลยตีหัวสลบไปเลยฮะโอ้โหโหดจัง <laughs> แล้วก็เอาเครื่องแบบมาใส่ฮะเนียนๆไปเลยฮะ <laughs> ขอโทษนะเจ้าแมวข้าแค่อยากได้เครื่องแบบน่ะเดี๋ยวพวกมันในโรงเรือนเนี่ยจะได้ไม่ต้องสงสัยในตัวข้านะแมว
โอ้ยเออโอ้ยตีหัวเลยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ
ต่อมาครับผมเจ้าพวกแมวดำก็เลยเอากระสอบทรายมาลักลอบขนหนูออกไปหลายพันตัวเลยฮะเพื่อที่จะเอาไปขายต่อนั่นเองฮะทั้งสามตัวเนี่ยช่วยกันอย่างขยันขันแข็งเลยทีเดียวแม่เรื่องชั่วๆเนี่ยถนัดนัก <laughs> เฮ้ยเร็วเว้ยพวกเราเราจะรวยกันแล้วคราวนี้ <laughs> เราจะเอาแมวไปขายแลกกับทองที่พวกมันมีแค่นี้เราก็จะรวยแล้ว ข้าจะซื้อบ้านที่เมืองมนุษย์แล้วก็อยู่ไปตลอดกาลลาก่อนนะเกาะแมว <laughs> ไปพวกเรา และแล้วก็เป็นไปตามแผนของเจ้าแมวดำฮะมันขายหนูหนึ่งตัวแลกกับทองหนึ่งบาทฮะแมวตัวไหนเอาทองมาแลกได้เนี่ยก็จะได้หนูกินนั่นเองฮะเจ้าพวกแมวมันไม่สนใจมูลค่าของทองอยู่แล้วฮะพวกมันก็เลยเอาทองเนี่ยไปแลกกับหนูเพื่อเอาหนูมากินประทังชีวิตในยามที่หนูหายากและมีค่ามากกว่าทองฮะเอาไปเลยเมียวเรเข้ามาเรเข้ามาหนูหนึ่งตัวแลกกับทองหนึ่งบาทเมียวพวกเจ้ามาเอาหนูไปกินได้เลยเมียวโอ้โหเราจะรวยแล้วนะเมียวเมียวเมียวฮ่าฮ่า เจ้าแมวที่ทำหน้าที่รักษาดูแลโรงเรือนเนี่ยเห็นถึงความผิดปกติฮะเพราะเสี่ยหมีสั่งว่าห้ามเอาหนูที่เลี้ยงไว้ไปขายเพราะว่าเสี่ยหมีให้แจกฟรีฮะแต่ดันมีแมวเอาหนูมาขายแบบนี้ก็เลยดูเหมือนจะผิดวัตถุประสงค์ของเสี่ยหมีไปซะหน่อยฮะพวกแมวก็เลยตักเตือนเจ้าแมวดำครับผมเฮ้ยนายอะเอ็งเอาหนูพวกนี้มาจากไหนเนี่ยเขาห้ามขายนะเว้ยเสี่ยหมีให้แจกฟรีให้กับแมวทุกตัวได้กินกันอย่างเท่าเทียมนะเว้ยเมียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอะ หนูพวกนี้ข้าจับมากับมือข้าไปหาตามหมู่บ้านตามนาตามถังขยะแล้วเอามาแลกกับทองข้าไม่ได้ไปขโมยจากที่ไหนมานะเว้ย <laughs> ข้าไม่เชื่อหรอกเว้ย เอ็งจะเอาหนูเยอะขนาดนี้มาจากไหน ถ้าไม่ใช่ไปขโมยมานะ เฮ้ย เอ็งอย่ามาพูดลอยๆนะเว้ย ไหนล่ะหลักฐานที่บอกว่าข้าไปขโมยหนูที่โรงเรือนเสี่ยหมีอ่ะ มีหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็อย่ามาปากดีดิเมียว ข้าไม่มีหลักฐานหรอกเว้ย แต่ระวังตัวไว้แล้วกัน ข้าจะไปบอกกับเสี่ยหมีว่าเอ็งน่ะเป็นแมวหน้าเงิน <laughs> เชิญเลยกลัวที่ไหน ข้าก็แค่ทำธุรกิจของข้าเว้ย เมียว เจ้าแมวที่เฝ้าโรงเรือนก็เลยเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเสี่ยหมีฮะว่ามีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น มันสงสัยว่าเจ้าแมวดำเนี่ยแอบขโมยหนูไปขายนั่นเองฮะ เสี่ยครับเมียว ผมคิดว่าเจ้าแมวดำเนี่ยมันแอบมาเอาหนูไปขายครับเมียว แต่เราไม่มีหลักฐานมัดตัวมันได้แค่นั้นเองอ่ะ อืม เอายังไงดีวะเนี่ย วางระเบิดทิ้งไว้ดีไหม พอมันเดินมาเหยียบแล้วก็ระเบิดเลย เออตายตายกันไปจบๆ โอ้ย บักโง่ ถ้าระเบิดโล่งเลื่อนเลี้ยงหนูกับระเบิดเบิด บักอันนี้แม่ห่วย เออว่ะฮวก อืม ข้าลืมคิดว่ะ อืม เองฉลาดจังนะ เออ บอดอกมี เจ้าน่ะซัวเอง อ้าว ไอ้นี่ เอ่อ งั้นเอางี้ วางกับดักดีไหมอ่ะ เฮ้ย วางกับดักบ่ได้ เดี๋ยวหนูมันแลนมาเหยียบบ่ได้บ่ได้บ่ได้ อ้าว งั้นเอายังไงดีล่ะฮวก เอายังสิข่อยมีวิธี เดี๋ยวข่อยจัดการเอง โอเคบ่ ค่ำคืนนี้ฮะเจ้าแมวดำและผองเพื่อนก็ปฏิบัติการไปแอบเอาหนูมาเดิมฮะผม รอบนี้เนี่ยมันเอากระสอบมาเป็นร้อยๆกระสอบเลยฮะเพราะหวังว่ารอบนี้พวกมันเนี่ยจะเอาหนูกลับไปสักหนึ่งแสนตัวฮะ โอ้โห คิดการใหญ่มาก <laughs> พอพวกมันเนี่ยเข้าไปในโรงเรือนเสี่ยหมีก็พบกับความมืดมิดฮะ เมียว อะไรวะเนี่ย ไฟดับเหรอ ทำไมไม่เห็นอะไรเลยอะ นั่นสิลูกพี่ ทำไงดีเนี่ย ต้องไปหาสวิตช์ไฟหรือเปล่าเนี่ย ถึงจะเปิดได้เนี่ยอะ อืม นั่นดิ เอ็งลองไปหาสวิตช์หน่อยดิ ไปไปว่ามันอยู่ไหน ไป ลองไปหาดูไป ได้ได้ลูกพี่ รอผมแป๊บหนึ่งนะ เมียว ลูกน้องเจ้าแมวดำเนี่ยก็เจอกับสวิตช์ไฟพอดีครับผม แม่อะไรจะบังเอิญปานนั้นนะฮะ <laughs> เฮ้ยลูกพี่ เจอแล้วสวิตช์ไฟ นี่ไง นี่ไง เออเออเปิดเลย เปิดเลย โอ้โห มืดชะมัดเลย ไปไปเปิดหน่อย จะได้จับหนูได้สบายๆเว้ย โอเคฮะ งั้นเปิดเลยนะครับ เปิดแล้วลูกพี่ อะไรของเองวะ จะโวยวายทำไมเนี่ย แค่เปิดไฟฮะ ไม่ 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 ไม่ใช่ลูกพี่ ลูกพี่ ด้าน ด้านหลังลูกพี่ ด้านหลัง ด้านหลังมีอะไรวะ ฮะ ไหนไหนไหน จิ สิงโต สุดท้ายเจ้าสิงโตก็ได้เอาแมวไปให้เจ้าฮวกฮะ เพราะว่าเจ้าฮวกเนี่ยไปบอกกับเจ้าสิงโตว่าจะซอยจุแมวให้กินฮะ เจ้าพวกสิงโตมันก็เลยสนใจครับผม เพราะว่ามันไม่เคยกินซอยจุแมวสักทีเลยฮะ <laughs> เฮ้เจ้ามนุษย์ ข้าเอาแมวมาให้แล้ว ไหนล่ะซอยจุแมว ที่เจ้าบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ย ไหนทำให้ข้ากินดูดิ โอ้ยสบาย ได้เลยครับ แต่อย่ากินข่อยได้ล่ะ มันบ่แซ่บดอกข่อยนี่ โอ้ย ข้าไม่กินเจ้าหรอก แค่เห็นฟันเองเนี่ย ที่มันยื่นออกมาเหมือนเล็บเท้าเนี่ย ข้าก็ไม่อยากกินแล้วเว้ย เฮ้ย เอ้า บักนี่ บักจอกซับหวงสักบาทจะบ่ฮะ และแล้วทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติฮะ เสี่ยหมีก็เลยแก้ปัญหาด้วยการสร้างโรงเรือนเพิ่มอีกสามโรงเลยฮะ เพื่อให้เลี้ยงหนูให้พอต่อความต้องการของแมวทั้งเกาะนั่นเองฮะ สุดท้ายแล้วเสี่ยหมีก็ขึ้นเรือเพื่อที่จะกลับไปยังภูเขาเหมือนเดิมฮะ ท่ามกลางความเสียดายของเจ้าแมวทั้งเกาะที่จำเป็นที่จะต้องลาจากเสี่ยหมีไป เมียว เสีย เสียแวะมาหาพวกเราหน่อยนะ เมียว เอ้ย จะร้องอะไรกันนักกันหนาวะ ลากันเฉยๆนะเว้ย ไม่ได้ตายซะหน่อย ก็ ก็ ก็พวกเราผูกพันกับเสี่ยมากเลยอะเมียว อยู่เกาะกับพวกเราเป็นปีเลย เราคิดถึงอะ เมียว เอานะ เดี๋ยวมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วกันนะ รักษาสุขภาพด้วยล่ะ เหมือนกันนะเสี่ยหมี ฮวกด้วยนะ เมียว สุดท้ายแล้วเจ้าแมวเสี่ยหมีฮวกก็ได้ร่ำลากันฮะ แล้วก็เดินทางกลับไปยังภูเขาของเสี่ยหมีฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ